มา ลองเดินดู
อันนี้เหมือนเหมือนว่าดีกว่าแต่มันยังดันตรงนี้นิดนึง
มันมันมันลงน้ำหนักดันหรือว่ามันดันทุกก้าว
เวลาเหมือนเหมือนเราลงน้ำหนักไปอ่ะมันมันเจ็บ
มันไม่สบาย
ใช่ มันเจ็บตรงค้ำตรงนี้
อืมอืม
เพราะว่าเนื้อมันเยอะ
ติดแค่ตรงนั้นตรงเดียวใช่ไหม
ใช่
มาเดี๋ยวนั่ง เดี๋ยวเอาไปเจียให้หน่อย ข้างในใช่ไหม นี่ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ตรงที่มันค้ำตรงเนี้ยค่ะ
ไหนหรือว่าตรงกลาง
ไม่ไม่ตรงตรงข้างๆตรงนี้
อ๋อตรงขอบขอบเดียวนะ
ใช่
อ่าโอเค
ตรงขอบตรงนี้
ไหนถอดมา นี่ใช่ไหมแถวตรงนี้ใช่ไหม
มันโดนตรงนี้
อืม เจียออกให้หน่อย เจียให้หน่อย
เฮ้ยลองอันนี้หน่อยสิ
แต่มันไม่ค่อย
ไม่ถึงปะ
ฮะ
ถึงแล้วเหรอ
ถึง มันถึงอันนี้แล้ว
เหมือนมันยังต่ำอยู่หน่อยหนึ่งนะ ใช่ไหม
ถึงเหรอ
อืมแต่เบ้านี้หนักใช่ไหม
มัน
หนัก
<laughs> มันมันก็ตามน้ำหนักตามกันอยู่นะ
หนักกว่า หนักกว่า
แล้ว ตัวตัวนั้นมันเดินนิ่งก่อน
อืม
เพราะว่าเหมือนรอบแรกที่หนูมา